ทางสามแพร่ง ประตูเงียบระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย กลางคืนที่ไร้แสงจันทร์ หากคุณยืนอยู่ตรงจุดที่ถนนสามสายมาบรรจบกัน คุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียว จุดตัดของภพภูมิ ทางสามแพร่งในความเชื่อไทยโบราณ ไม่ใช่แค่ทางแยกธรรมดา แต่เป็นทางผีผ่าน หรือประตูระหว่างโลก ที่วิญญาณสามารถเคลื่อนผ่านจากภพหนึ่งสู่อีกภพหนึ่งได้ โดยเฉพาะวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิด หรือสัมภเวสีที่ยังวนเวียนอยู่ เพราะความอาลัย ความแค้น หรือความตายที่ไม่สมบูรณ์ คนโบราณเชื่อว่า หากบ้านตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่ง จะนำพาเคราะห์ร้าย อุบัติเหตุ หรือโรคภัยมาเยือน เพราะเป็นจุดที่พลังงานลบไหลผ่านอย่างไม่หยุดยั้ง วิญญาณที่สิงสถิต ผีตายโหง วิญญาณจากอุบัติเหตุหรือการฆ่าตัวตาย มักไม่สงบและชอบสิงอยู่บริเวณนี้ สัมภเวสี วิญญาณเร่ร่อนที่ยังไม่ได้ไปเกิดใหม่ เชื่อกันว่ารอผู้หญิงที่ถูกใจเดินผ่านมาเพื่อเข้าสิงในท้องแล้วกลับมาเกิดใหม่ เทพผู้ควบคุมภูตผี บางตำนานกล่าวว่าณจุดตัดนี้มีเทพเจ้าผู้เฝ้าดูการเปลี่ยนผ่านของวิญญาณ พิธีเซ่นไหว้ การขอขมาและปลดปล่อย การเซ่นไหว้ที่ทางสามแพร่งไม่ใช่แค่การให้ของ แต่เป็นการสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น เพื่อขอขมา ปลดปล่อย หรือป้องกันภัย สิ่งที่ใช้ในการเซ่นไหว้ ธูปสามดอก แทนการขอขมาแด่เจ้าที่เจ้าทางและวิญญาณเร่ร่อน เทียนขาวสองคู่ สื่อถึงแสงนำทางให้วิญญาณไปสู่ภพภูมิใหม่ ข้าวสวง น้ำเปล่า และของคาวหวาน เป็นเครื่องเซ่นพื้นฐานที่ใช้เลี้ยงผีเพื่อไม่ให้รบกวนคนเป็น ดอกไม้สีขาว สื่อถึงความสงบและการปลดปล่อย กระทงกาบกล้วย ใช้ใส่เครื่องเซ่นและตุ๊กตาเสียกบาลเพื่อรับเคราะห์แทน ตุ๊กตาเสียกบาลเป็นตัวแทนของคนที่ต้องการปลดเคราะห์ โดยจะใส่ไว้ในกระทงพร้อมเครื่องเซ่น แล้วนำไปวางไว้ที่ทางสามแพร่งหรือปล่อยลงน้ำ เชื่อกันว่า ตุ๊กตาจะรับเคราะห์แทน และคนจะปลอดภัยจากสิ่งไม่ดี ไสยศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง พิธีกรรมที่ทางสามแพร่งมักเกี่ยวข้องกับศาสตร์ลี้ลับที่มีเป้าหมายเพื่อป้องกันหรือปลดปล่อย ได้แก่ ยันแปดทิศหรือกระจกแปดเหลี่ยม ใช้ติดหน้าบ้านที่อยู่ตรงทางสามแพร่ง เชื่อว่าช่วยสะท้อนพลังงานลบออกไป และเปลี่ยนเป็นพลังงานดี การตั้งศาล ศาลเจ้าที่หรือศาลผีผ่าน มักตั้งไว้ให้วิญญาณมีที่อยู่ ไม่รบกวนคน มีการเซ่นไหว้เป็นประจำ โดยเฉพาะวันพระหรือวันโกน คาถาคุ้มครอง เช่น คาถาคุ้มเมือง หรือคาถาแคล้วคลาด เครื่องราง เช่น ผ้ายัน ตะกรุด หรือเหรียญหลวงปู่ที่ปลุกเสกมาเพื่อป้องกันผี ความเชื่อตักจิตวิทยา นักจิตวิทยาบางคนมองว่า ความรู้สึกไม่ปลอดภัยจากทางสามแพร่งอาจเกิดจากการรับรู้เชิงจิต เช่น ถนนที่พุ่งตรงเข้ามาหาบ้านทำให้รู้สึกถูกคุกคาม หรือเกิดอุบัติเหตุง่าย จึงกลายเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมา แต่ในอีกมุมหนึ่ง ความเชื่อเหล่านี้ก็เป็นระบบป้องกันทางจิต ที่ช่วยให้คนรู้สึกว่าตนเองสามารถควบคุมสิ่งที่มองไม่เห็นได้ ผ่านพิธีกรรมและการเซ่นไหว้ บทสรุป ทางสามแพร่งในสายตาคนไทย ไม่ว่าจะเป็นจุดตัดของถนน หรือจุดตัดของโชคชะตา ทางสามแพร่งยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับในวัฒนธรรมไทย ที่ผสมผสานระหว่างความกลัว ความเคารพ และความหวัง การเซ่นไหว้ไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่เป็นการยอมรับว่า โลกนี้ไม่ได้มีแต่สิ่งที่เรามองเห็น และบางครั้งการให้เกียรติสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจทำให้ชีวิตคนเป็นสงบขึ้นได้